เปิดไมค์ยังคะ
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้เขาจะต้อนรับขับสู้เพียงไหน อาจมีอาจชาวบนสิ่งได้ เมื่อมีน้ำใจ แต่สิ่งซ่อนไว้ในดวงจิตคือความริษยา เป็นรั้วไพศาลโอบบ้านทรายทอง คือแขนของพระเจ้า ขอจงเอื้อมมือ แล้วโอบกอดเรา ผู้ผ่านเข้ามา เพียงเดียวดายอาจตายเพราะโง่ โอ้อนิจจา โปรดยายช้า สมาชิกใหม่ ของบ้านทรายทอง
โอเค หนูต้องมีสมาธิโฟกัสกว่านี้นะลูก พอหนูหลุดโฟกัสไปอยู่กับสายไมค์เดินข้ามไปข้ามมามันก็เลยหลุด ใช่ไหม คำว่าเพียงเดียวดายปกติหนูร้องดี ใช่ไหมลูก เพียงเดียวดายหายใจอาจตายเพราะโง่ โอ้อนิจจาใช่ไหมคะ โอ้อนิจจา ได้ไหมคะ อ่ะโอเค เอาใหม่นะคะ เอาท่อนนี้ใหม่นะคะ และโอบกอดเรา ผู้ผ่านเข้ามา
เพียงเดียวดายอาจตายเพราะโง่ โอ้อนิจจา โปรดยายช้า สมาชิกใหม่ ของบ้านทรายทอง
เก่งมาก โอเค ร้องให้จบเพลงเลยนะคะ หนึ่งสองพร้อมไป มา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 เก่งมาก มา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 เก่งมากค่ะ
มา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 
อ้าปากเก่งมาก
มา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 
เก่งมาก
มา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 มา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  มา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 
เก่งมากลูก
มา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  มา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  มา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 
เก่งมาก สุดท้ายแล้ว ดีมากค่ะ ทีนี้ เราจะลอง เหนื่อยยัง พักแป๊บนึงไหมคะ โอเค อ่ะ การบ้านนะคะ วันนี้คุณครูจะให้การบ้านหนูไปฝึกทำที่บ้าน เนาะ มันจะดีมากสำหรับหนูในอนาคต ถ้าหนูทำได้ อนาคตหนูจะร้องทุกเพลงได้เลย โอเค การทำ bubble lips นะคะ ทำยังไงนะคะ เอามือจับที่ริมฝีปากเบาๆใช่ไหมคะ มุมใช่แบบนั้น แล้วก็ปล่อยลงมา ใช่ ทีนี้เวลาเราเปล่งเสียงออกมา เราจำโน้ตไม่ได้ ไม่เป็นไรลูก ทำเหมือนเวลาหนูเล่นรถ รถบังคับ รถไถๆ ทำแบบนี้นะคะ ไหนลองสิลูก น้องไม่ต้องเก่งปาก skill นี้ อันนี้คือ หนึ่งเลยนะ ถ้าหนูเก่งปาก หนูจะทำไม่ได้ ใช่ไหมคะ งั้นต้องปล่อยปากสบายๆ เหมือนหนูทำหน้าเฉยๆ อย่างเงี้ย แล้วก็จับฝีริมฝีปากเบาๆ โอเคนะ แล้วก็อันที่สองคือที่เพิ่งทำกันไปเมื่อกี้ รอเรือ แต่เราออกเสียง ใช่ มันจะยากนิดนึงนะลูก แต่คุณครูเอาใจช่วย โอเคนะคะ เดี๋ยวลองทำ อีกทีนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม ถ้าเกิดให้ทำ รือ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 จะง่ายกว่าไหมคะ ไหนลองให้คุณครูฟังสิ หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ เก่งมาก ไม่เอา รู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 แบบนี้ดีกว่าได้ไหมคะ ได้ไหม ลองลองดิมันจะตลกนิดนึงอ่ะแต่ว่ามันจะดีมากกับเส้นเสียงหนูเพราะว่าเทคนิคนี้มันช่วยทำให้เสียงหนูเป็นยังไงนะเส้นเสียงหนูเป็นยังไงนะคะ เป็นเหมือนอะไรนะหนังอะไรนะ ใช่หนังสติ๊กมันจะทำไมนะมันจะ ยืดหยุ่นใช่ไหมคะอ่ะไหนลองใหม่นะคะหนึ่งสองสาม ลืมหรือเปล่า หนึ่งสองสาม เห็นไหมตอนนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่า ดูคลิปแล้วก็ทำการบ้านให้ครูด้วยโอเคไหมคะ พยายามทำให้มันเป็น โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
เมื่อตะวันลับลาฟ้าก็มองมืดมน ทนเงียบเหงา อ้างว้าง
ดีมากค่ะ
เมื่อเธอลาลับไกลพลังไอไม่สาง ใจฉันค้างเคียงเธอ รู้หรือไม่ว่าภายใต้ดวงตาสองนั้น ฉันได้พบความอบอุ่นใจ รู้หรือเปล่าว่าในรอยยิ้มของเธอ ฉันเองคือละเมอคร่ำครวญ ยิ่งอบอวลไอ อยากจะบอกสักคำฉันได้พลังหัวใจ ตกอยู่ในความรัก เมื่อตะวันนิทราฟ้าจะรอพบจันทร์ ฉันจ ฝันถึงเธอ
โอเค ไม่ได้ร้องนานพอมาร้องแล้วมันก็เลยลืมๆใช่ไหมลูกน้องไม่ต้องไปสนใจเขาสิคะน้องสนใจคุณครูมองหน้าคุณครูเขาเห็นหนูเป็นไอดอลเขาอยากหนูเขาอยากร้องเพลงเหมือนหนูไงคะ เข้าใจไหมลูกอ่ะหันมาหาคุณครูนะ เพลงเนี้ยครูรู้สึกว่าเมื่อก่อนร้องดีกว่านี้ ไม่ได้ซ้อมเลยใช่ไหมล่ะแล้วมันลืมซ้อมไหมคะ ครูรู้สึกว่าเพลงบ้านทรายทองเหมาะกับขึ้นโชว์มากกว่า เพราะว่าหนูร้องดีมากเลยเมื่อกี้ หมายถึงว่ามันเป็นเพลงที่ได้โชว์ ดนตรงดนตรีมันดี อ่ะเพลงนี้ มันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้หนูเก็บ รู้หรือไม่ว่าภายในดวงตาสองนั้นใช่ไหมคะ รู้ รู้ใช่ไหมลูก รู้ ไหนลองสิ หนึ่งสองสาม
รู้
เอาใหม่สิหนึ่งสองสามรู้
รู้หรือไม่
แล้วไงต่อคะ
ว่าภายในดวงตาสองนั้น
ดีมากค่ะต่อเลยค่ะ
ฉันได้พบความอบอุ่นใจ
ดีมากเลยค่ะต่อเลยค่ะ
รู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอ ฉันเองเพ้อละเมอ คร่ำครวญ
ดีมากค่ะ ครูคุณครูขอปรับคำว่าละเมอได้ไหมคะ เพ้อละเมอ พอมันแบบละเมอ หนูร้องว่าละเมอลูก เมื่อกี้หนูร้องว่าละเมอหรือเปล่าใช่ไหมคะ อ่ะฉันน่ะเพ้อละเมอ ไหนลองสิลูกหนึ่งสองสาม
ฉันเองเพ้อละเมอ
ใช่เอาอย่างนี้นะคะเอาคุณครูขอใหม่แต่แรกเลยได้ไหมคะแล้วเดี๋ยวเรามานั่งจับผิดคำกันเหมือนเพลงเมื่อกี้เนาะโอเคจะได้ไม่ต้องร้องทั้งเพลงนะคะ
เมื่อตัวลับลาฟ้าก็มองมืดมน ทนเงียบเหงา อ้างว้างเมื่อเธอลาลับไกลความอุ่นไอไม่สาง ใจฉันค้างเพียงเธอ รู้หรือไม่ว่าภายในดวงตาสองนั้น ฉันได้พบความอบอุ่นใจ รู้หรื หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอ ฉันแอบเพ้อละเมอคร่ำครวญ ยิ่งอบอวลไออยากจะบอกสักคำฉันได้พลังหัวใจ
ดีมากค่ะ
ตกอยู่ในความรั
ดีค่ะ
ก เมื่อตะวันนิทราฟ้าจะรอพบจันทร์ ฉันจะฝันเธอ
โอเค ร้องจนถึงจะจบเพลงคุณครูเจอสองที่ แปลว่าหนูร้องดี เลยเจอแค่สองที่ คำหนึ่ง ใจฉันค้างเคียงเธอ คำว่าค้างนะลูก ไหนลองสิ ใจฉันค้าง
ใจฉันค้างเคียงเธอ
โอเค อันนี้ดีค่ะ ผ่าน เวลาร้องกับดนตรีเอาแบบนี้นะคะ ห้ามลืมนะคะ แล้วก็รู้หรือไม่กับรู้หรือเปล่า สองรู้เลยลูก ไหนลองซิหนึ่งสองสาม
รู้หรือไม่ ว่าภายในดวงตาสองนั้น ฉันได้พบความอบอุ่นใจ
ดีมาก เอารู้เลย
รู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอ ฉันแอบเพ้อละเมอคร่ำครวญ
ถูกต้อง เก่งมาก วันนี้ตั้งใจเรียนมากเลย แล้วก็ร้องดีมากเลย ครูมีรางวัลให้นะ รางวัลนี้หนูต้องชอบแน่นอน อยากได้หรือเปล่า อยากได้รางวัลหรือเปล่า มีราคานะ รางวัลที่ครูจะให้มีราคาสำหรับเด็กดีนะ แปลว่าอะไร แปลว่าชั่วโมงต่อๆไปต้องตั้งใจเรียนแบบนี้ถึงจะมีรางวัลอีก โอเคไหมคะ
เมื่อตะวันลับลาฟ้าก็มองมืดมน ทนเงียบเหงา อ้างว้างเมื่อเธอลาลับไกลกลับอุ่นไอไม่สาง ใจฉันค้างเคียงเธอ รู้หรือไม่ว่าภายใน ตาสองนั้น ฉันได้พบความอบอุ่นใจ รู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอ ฉันแอบเพ้อละเมอคร่ำครวญ ยิ่งอบอวลไปอยากจะบอกสักคำฉันได้พลังหัวใจ
ดีมากค่ะ
ตกอยู่ในความรั
ดีค่ะ
ก เมื่อเมื่อวานนี้คราวฟ้าฉันรอพบจันทร์ ฉันจะฝันเธอ
โอเค ร้องจนถึงจะจบเพลงคุณครูเจอสองที่ แปลว่าหนูร้องดี เลยเจอแค่สองที่ คำหนึ่ง ใจฉันค้างเคียงเธอ คำว่าค้างนะลูก ไหนลองสิ ใจฉันค้าง
ใจฉันค้างเคียงเธอ
โอเค อันนี้ดีค่ะ ผ่าน เวลาร้องกับดนตรีเอาแบบนี้นะคะ ห้ามลืมนะคะ แล้วก็รู้หรือไม่กับรู้หรือเปล่า สองรู้เลยลูก ไหนลองซิหนึ่งสองสาม
รู้หรือไม่ ว่าภายในดวงตาสองนั้น ฉันได้พบความอบอุ่นใจ
ดีมาก เอารู้เลย
รู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอ ฉันแอบเพ้อละเมอคร่ำครวญ
ถูกต้อง เก่งมาก วันนี้ตั้งใจเรียนมากเลย แล้วก็ร้องดีมากเลย ครูมีรางวัลให้นะ รางวัลนี้หนูชอบแน่นอน อยากได้หรือเปล่า อยากได้รางวัลหรือเปล่า มีราคานะ รางวัลที่ครูจะให้มีราคาสำหรับเด็กดีนะ แปลว่าอะไร แปลว่าชั่วโมงต่อๆไปต้องตั้งใจเรียนแบบนี้ถึงจะมีรางวัลอีก โอเคไหมคะ?